สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมเจมส์ลาลีก้าเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วง LALIGA UPDATE วันนี้ชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องประเด็นหลังเกมนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศเลกแรกที่อาริอันซ์อารีนาบาเยิร์นมิวนิก2เรอัลมาดริด2นะครับพูดในมุมของทางฝั่งเรอัลมาดริดนะครับในส่วนของการจัดทีม11คนแรกถือว่าไม่ได้มีอะไร พลิกโผไปจากความคาดหมายนะครับถึงแม้ว่ากามาวินก้าจะหลุดไปเป็นตัวสำรองแล้วก็นาโชจะยืนเซนเตอร์กับรูดิเกอร์โดยที่มีจอร์เมนี่เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับร่วมกับโทนี่โครสเฟเดวาเวเดแล้วก็มีจูดเป็นหน้าต่ำคู่หน้าเวนิซุสจูเนียร์แล้วก็โรดิโกโกเอสนะครับก็เป็นไปตามคาดอยู่แล้วนะครับว่าถ้าจะมี option การปรับเปลี่ยนก็อยู่ที่ตัวมิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็เซนเตอร์คู่หูของรูดิเกอร์เท่านั้นนะครับเกมออกมาเนี่ยมาดริดขึ้นนำก่อนก็จริงนะครับแต่ว่าระหว่างทางก่อนที่จะขึ้นนำในนาทีที่ 24 เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเปิดเกมรุกแล้วก็กดดันมาดริดได้อย่างต่อเนื่องมาดริดตั้ง low block เหมือนเดิมครับรับแน่นและหาจังหวะโจมตีเมื่อเป็นฝ่ายครอบครองบอลก็ครอบครองบอลด้วยความมั่นใจนิ่งใน part ของการครอบครองบอลเนี่ยทำได้ดีเพียงแต่ว่าใน part ของการเล่นเกมรับที่แม้ว่าจะตั้งเป็น low block ก็ตามเนี่ยนะครับมันขาดความเข้มข้นไปครับก็คือไม่ดุดันไม่เข้มข้น tackle ไม่หนักหน่วงต่างจากวันที่เล่นกับซิตี้ที่เอติฮัดในเลก2ครับนั่นแหละครับเป็นจุดหนึ่งที่น่าหวาดเสียวมากแต่โชคดีที่บาเยิร์นมิวนิกนะ เอาประตูจากมาดริดในช่วงเวลานั้นไม่ได้แล้วมาดริดมาได้ประตูจากลูกจ่ายแบบ masterpiece ของโทนี่โครสให้วินิซิอุสจูเนียร์หลุดเข้าไปยิงนะครับครึ่งแรก มาดริดนำจากจังหวะนั้นเลยครับจังหวะการเล่นที่สวยงามจังหวะนั้นแต่โดย องค์รวมภาพรวมบาเยิร์นมิวนิกทำดีกว่าและมาดริดโชคดีที่ไม่เสียประตูจากนั้นครึ่งหลังครับบาเยิร์นมิวนิกใช้เวลา12 นาทีครับกลับมาเป็นฝ่ายนำ 2-1 ลูกแรกจากลูกยิงแบบ missile เลยครับหนักหน่วงมากของซาเน่ลูกนี้โทษลูนินก็ลำบากถึงแม้ว่าจะเป็นเสาแรกที่ผู้รักษาประตูต้องรับผิดชอบเพราะว่าลูกยิงมันหนักแล้วก็ได้มุมจริงๆเพียงแต่ว่าที่ต้องโทษก็คืออีกแล้วครับความหละหลวมความไม่ แน่นในการเล่นเกมรับครับไม่ตามไม่สุดไม่บังนะครับทำให้เขาได้ยิงง่ายๆนี่คือ สิ่งที่เกิดขึ้นในเกมครึ่งแรกและยังไม่ได้รับการแก้ไขจนกระทั่งมาเสียประตูให้ซาเน่ส่วนลูก2เนี่ยมันก็เป็นความผิดพลาดของลูคัสบาสเกตแต่ก็ต้องยอมรับว่าบาสเกตนะโดนมูเซล่าเนี่ยกินโต๊ะอยู่สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับต้องให้เครดิตโทมัสทูเคิลด้วยว่ามองหาจุดอ่อนของมาดริดจนได้ว่ามาดริดเวลาได้บอลรับบอลแล้วจุดที่สมดุลน้อยที่สุดอยู่ตรงไหน อยู่ที่ลูคัสบาสเกตและก็เล่นงานตรงจุดนั้นครับประสบการณ์อาจจะอยู่ที่ลูคัสบาสเกตแต่ว่าความสดเทคนิคความคล่องจังหวะออกตัวเนี่ยอยู่ที่มูเซียล่าครับยิ่งพอได้บอลพลิกขึ้นไปแล้วเนี่ยลูคัสบาสเกตแทบจะทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากตัดฟาวล์ถ้าไม่ตัดฟาวล์ก็ปล่อยไปมีอยู่แค่นี้เองซึ่งเขาเลือกที่จะตัดฟาวล์ก็เป็นจุดโทษแล้วก็แฮร์รี่เคนสังหารเข้าไปซึ่งหลังจากที่มาดริดตามหลัง 1-2 แบบรวดเร็วเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ดีมากๆของมาดริดก็คือตื่นครับกลับมาสู่เกมพยายามที่จะขยับสูงขึ้นครอบครองบอลมากขึ้นพยายามที่จะสู้มากขึ้นนะครับไม่เหมือนครึ่งแรกตรงนี้แหละครับที่เป็นข้อดีเกมที่ดีที่สุดของมาดริดเริ่มจาก part เนี่ยครับหลังจากเสียประตูที่2ของเกมไปแล้วเนี่ยนะครับเริ่มที่จะกลับมาประกอบกับการปรับเปลี่ยนเกมของคาร์โล อันเชล็อตติก็มีผลด้วย เอากามาวินก้าลงมาเสียบตำแหน่งตัวรับถอยชอเมนี่ไปยืนเซนเตอร์ร่วมกับรูดิเกอร์ถอดนาโชออกหลังจากนั้นเอาโมดริชลงมาเอาบราฮิมดิอาซลงมาซึ่งการเปลี่ยนตัว2คนหลังเนี่ยถือว่ากล้าหาญและก็มีผลต่อเกมทีเดียวนะครับกล้าหาญตรงที่คุณเอาดาวซัลโวประจำทีมอย่างจูดออกกล้าหาญตรงที่ว่าคุณเอานักเตะที่เพิ่งจะแอสซิสต์อย่างสุดสวยอย่างโทนี่โครสออกและเอาโมดริชกับบราฮิมดิอาซลงมา ซึ่งตอบโจทย์ครับกามาวินก้าเพิ่มความหนักหน่วงเพิ่มความดุดันในการไล่บี้แย่งบอลส่วนโมดริชกับบราฮิมดิอาซเพิ่มในส่วนของการครอบครองบอลที่เหนียวแน่นมากขึ้นการจ่ายบอลที่แม่นยำทำให้เกมของมาดริดเคลื่อนอย่างต่อเนื่องและท้ายที่สุดนำไปสู่การตีเสมอคิมินแจนเหนียวโรดิโก้ล้มลงไปชัดเจนนะครับว่าเป็นจุดโทษมาดริดตีเสมอได้จากเกมนี้ 2-2 ก็ถือว่าเป็นผลงานที่น่าพอใจเรียกร้องอะไรไปมากไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับนี่เป็นเกมที่มาดริดอาจจะไม่ได้เล่นดีมากแต่ได้ผลการแข่งขันนะครับก็ ต้องไปตัดสินกันในพุธหน้าครับที่ซานติอาโกเบนาเบลซึ่งก็ต้อง ไม่ประมาทนะครับถึงแม้ว่าจะได้สกอร์ได้ผลการแข่งขันที่น่าพอใจมาก็ตามเพราะบาเยิร์นมิวนิกชุดนี้แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าอันตรายน่ากลัวมากๆครับ